Been a nasty girl, nasty. I've been
มุมน้ำเงินเป็นไงมุมน้ำเงิน Biscay Blue
girl, nasty.
กับรถมือเดียว รถศูนย์ AAS ด้วยนะครับ แล้วก็แน่นอนวิ่งแค่ 50,000 กว่าโล
Freak. Is somebody gonna match my
มุมดำของเราเป็น Jet Black นะครับ
nasty?
ถ้าเกิดไปดูในตลาดอะรถมือเดียวเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับ แต่เราได้มา 2 คันเลยนะ 2 คันมือเดียวเนาะ
Good technique.
เอาไปใช้อะรับรองเท่แน่นอนและคุ้มราคาด้วย
Talking got my throat raspy.
สำหรับ 2 คันนี้ต้องบอกเลยนะครับ รถมือเดียวออกศูนย์ AAS ทั้งคู่
Coming back. If you do it too good, I'm gonna get a
เปิดศักราชใหม่ คลื่นหลังผ่านไปลูกใหม่ตามมา เป็นไงจานนะ ร้อนแรงดั่งไฟ 2025 เปิดศักราชใหม่แน่นอนครับ คันเขียวข้างหลังนี้ยังนะ ใช่ป่ะ ยังนะ วันนี้เราขอรีวิวแบบว่า SUV ดีกว่าเนาะใช่ป่ะ SUV ที่ว่าเนี่ยเนาะเรียกว่ารถสามัญประจำบ้านป่ะ มีทุกบ้านใช่ไหม 7-8 ล้านในวันนั้นคือ 3 ล้านในวันนี้ เอ้ยยังไง ก็คือหายไป 5 ล้านอะนะ เอาจริงนะ แล้ววันนี้มาถึงเนี่ย เราก็เลยมีมาให้ 2 คันเลยเนาะเพราะนั้นเปิดศักราชใหม่จัดไปเป็นแบบ double pack คู่นะครับผมกับ 2 คัน Porsche Cayenne e-hybrid รหัสตัวถัง E3 เดี๋ยวไปเจอกันรถศูนย์ AAS ด้วย Let's go
I've been a nasty girl, nasty. I've been a nasty girl, nasty. I've been a nasty girl, nasty. I've been a nasty, nasty, nasty. I've been a nasty girl, nasty. I've been a nasty girl, nasty. I've been a nasty girl, nasty. I've been a nasty, nasty, nasty. Big time, pull up, make it.
เริ่มด้วยคันแรกว่าจานปั้น โอ้โห แม่ง อากาศยังดีอยู่เลยนะวันนี้เอาจริงใช่ไหมเริ่มจากคันแรกดีกว่า Biscay Blue อะ brother เป็นไง สีหรูป่ะ มันออกเป็นสีเทาอะเนาะ เออ เป็นสีแบบตัวพิเศษเหมือนพวก Porsche 911 Classic อะใช่ป่ะ แล้วก็สีนี้ก็ discon ไปเรียบร้อยแล้วด้วยนะฮะสำหรับ 2 คันนี้ต้องบอกเลยนะครับ รถมือเดียวออกศูนย์ AAS ทั้งคู่ เริ่มจากคู่ชกคู่แรกนะครับ มุมน้ำเงินเป็นไงมุมน้ำเงินนะ Biscay Blue รถคันนี้นะ ปี 2020 นะครับผมคศ 2018 นะ เป็นไง รถมือเดียววิ่ง 55,000 โล เฮ้ย เทอร์โบตัวนี้ ติดเอาเท่ว่างั้นเถอะ ใช่ป่ะ ความจริงเป็น e-hybrid นะ ใช่ไหมเป็น e-hybrid นะครับ เทอร์โบนี้ติดเอาเท่ๆนะครับ เป็นรถศูนย์แบบนี่เป็นไง ฮะ AAS Auto Service นะฮะ เคยดูโฆษณาของเขาเปล่าใน Met 107 อะ AAS Auto Service เสียงอย่างเท่ Biscay Blue รถมือเดียวภายในสีช็อคต้องบอกงี้นะครับ ด้วยความที่คันนี้เป็นรถที่เป็นออปชันจาก AAS เพราะนั้นเราไม่ได้ expect ว่ารถจะต้องแบบออปชันแน่นออปชันเยอะ แต่เรา expect ด้วยตัวรถที่มีประวัติ service ครบถ้วน ตัวรถที่เป็นรถมือเดียวแล้วก็ไมล์น้อย 50,000 กว่านะครับผมเนาะแค่นี้ก็แบบทำให้คุณสามารถใช้งานได้ดีเลยนะฮะแล้วก็ออปชันที่รถ AAS ให้มา ก็บอกเลยว่าไม่ได้ขี้เหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาไล่เลยว่ามีอะไรบ้างเนาะเริ่มจากไฟหน้าก่อนเลยเพื่อนๆ ไฟหน้าตัวนี้เป็นระบบไฟหน้าแบบ PDLS นะครับ Porsche Dynamic Light System เนาะก็คือจะเป็นตัวไฟ 4 จุดนั่นเองนะฮะ ถ้าอัพไปกว่านี้ก็จะเป็น PDLS Plus นั่นเองนะครับผม ตัวนี้ก็ให้เป็น PDLS มาด้วย ถือว่าศูนย์ก็ให้ออปชันมาแบบเยี่ยมยอดอยู่นะครับผม ไล่มาข้างๆของเราตรงนี้นะครับผม เพื่อนๆเห็นเลยนี่ล้อใหญ่ลายเท่ด้วยตัวนี้นะครับ แน่นอนเป็นล้อ 21 inch RS Spider Wheels นะครับ เพราะนั้นล้อลายเนี้ยเป็นล้อลายตัว RS ก็คือเอาง่ายๆแพงสุดเนาะแพงสุดของที่ Porsche Cayenne จะ provide ให้จากศูนย์มาเนาะก็ได้มาด้วยนะครับ คันนี้นะความจริงเป็นตัว Hybrid นะครับผม แต่ว่ามีสั่งออปชั่นนะครับเป็น Black Caliper ด้วยนะครับ เพราะนั้นความจริงจากเบรกเขียวเนี่ย ด้วยความที่คันนี้เป็น Biscay ใช่ป่ะ Biscay Blue มันก็จะแบบออกแนว เขาเรียกว่าเรียบหรูนะ เพราะนั้นถ้าเบรกเขียวมันก็จะดูตกใจตะโกน เพราะนั้นก็เลยมาเป็นเบรกดำอันนี้คือเป็นออปชั่นจากโรงงานนะ
ครับผม
เพราะนั้นก็คือมาแบบดีเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เลยนะครับ แน่นอน Color Porsche Crest นะครับสำหรับตัว Center Wheel Cap นี้ก็ได้เป็นตัวโล่แบบมีสีด้วยนะฮะ อันนี้ก็เป็นออปชันเหมือนกันนะ
ครับผม
ก็ให้มาครบถ้วนเลยนะครับผม แต่รถแบบใสจริงอะเนาะ Interior สีชอล์กพอนั่งแล้วเป็นไง
ดูแพงมาก
ดูกว้างดูสว่างโอโถง โอโถงนะฮะ แล้วก็แน่นอนพอปิดประตูมากรึบ นี่เป็นไง Soft Close Door ก็มีมาให้นะฮะ และยังแน่นอนครับ คันนี้ก็จะมีตัว Keyless Entry ด้วยนะครับ Porsche Entry and Drive เพราะฉะนั้นก็กุญแจอยู่นี่ใช่ไหม
ครับ
กุญแจครบนะ 2 ดอก <laughs> แล้วก็บิดมาเลยนะครับ กดบิดปั๊บ เป็นแบบ keyless ไง บิดปั๊บ start ได้เลย นี่เป็นไง เสียง start hybrid แบบเงียบสงัด <laughs> ใช่ป่ะ ออกจากบ้านที่บ้านไม่ว่าแน่นอนนะฮะ
ไม่รู้แน่นอน
ตี 1ตี 2อ่ะ ไม่มีใครว่าแน่นอนทางบ้านคือแบบหลับสนิท
เขาเรียกเพื่อนบ้านรักอย่างเงี้ย
เพื่อนบ้านรักมากนะฮะ เออ แต่ว่าเคยเห็นป่ะตัว Porsche Cayenne ตัวเนี้ยที่เป็นไฮบริดอ่ะ
ครับ
ถ้าใครที่แบบอยากลั่นอ่ะ ไปเปลี่ยนใส่ท่อ Armytrix ได้ FI ได้นะ ลองเปิดให้ดูลั่นอยู่นะ เรียกได้ว่าเป็นน้องๆอูรุตอ่ะ
ใช่
ใช่ไหมลั่นนะ เออแบบลั่นนะ ถ้าใส่ท่อเบาะ 14 way นะครับผมปรับไฟฟ้าครบถ้วนเลย 14 ทิศทางเนาะตัวนี้เลยนะครับ Porsche Crest Embossed on Headrest มีมาให้ด้วย เป็นไง สวยนะ อันนี้ให้แบบหน้าหลังเลยนะ
ครับ
4 อันเลยนะครับ ปั๊มหัวหมอน Porsche แล้วก็แน่นอนครับพวงมาลัย Multi Function นะ ตัวนี้ให้มาด้วยนะครับผมก็ เป็นพวงมาลัยที่ปรับ paddle shift ได้ พวงมาลัยทรงแบบสปอร์ตนะ
ครับ
ทีนี้มีโหมด switch เห็นปะทำงานร่วมกันกับตัว Sport Chrono Package นะฮะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆสามารถเข้าโหมดสปอร์ตได้ด้วยปลายนิ้วสัมผัสแค่นั้นเองนะครับ
ครับ
ซึ่งแบบทำงานได้ดีมากเลยนะ โหมดเนี้ยนะครับ
ครับ
ตัวนี้มี Cruise Control ให้มาด้วยนะ
ครับ
ครับ ให้มาด้วยนะครับ บอกแล้วว่า Option AS คือให้มาค่อนข้างแน่นนะฮะ แน่นแบบแน่นดีเลยนะฮะ
ทวด
เครื่องเสียง Bose ก็คือแน่นเพราะอยู่แล้วนะฮะ
ครับ
ตัวนี้มีออปชันเหมือนกันนะ ตัวนี้เลย Porsche Active Suspension Management นะ PASM มีมาให้ด้วย ฝรั่งเรียก PASM สั้นๆเลย
แพชชั่น
PASM PASM ใช่ครับ นอกจากนั้นแล้วนะได้โช้คที่เป็น PSM เนี่ย ตัวโช้คจะเป็น Air Sus ด้วยนะ
อ๋อ
Self Leveling นะฮะเป็น Air Suspension นะครับ ก็คือสามารถปรับสูงต่ำได้ด้วยปุ่มกดในจอนี้นั่นเอง นี่เป็นไง เห็นปะ ปรับโหมดปุ๊บ Low Medium High Mode Terrain ก็คือโหมดแบบขรุขระ Off Road นะฮะ
ครับ
สามารถปรับได้นะครับ ตัว Air นะครับ Climate Control ของเราจะเป็น Dual Zone ปรับได้ 2 ฝั่งเลยนะครับ ฝั่งซ้ายหนาว ฝั่งขวาร้อน ปรับแยกกันได้ ไม่มีปัญหา
ไม่ทะเลาะกัน
นะครับ ไม่ทะเลาะกันหรือว่าจะปรับ
<laughs>
sync กด sync ได้เลยนะฮะ
อ๋อ โอเคครับ
ถ้าเกิดอยากเท่ากันใช่ไหม
ครับ
ปรับได้ไม่ปวดหัว
ครับผม
ไล่มาดู Assist นะครับ มี Porsche นะครับ ตัว PS Porsche Active Safe นะครับ มีมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็แน่นอน Lane Change Assist ก็ให้มาด้วย เป็นไง เนาะคอยเตือนตลอด
ครบครบ
Surrounding Assistant นะครับ มีมาให้ครบถ้วนเลยนะฮะ แล้วก็แน่นอน เดี๋ยวเข้าเกียร์ให้ดู นี่เป็นไง Rear Camera ก็มีมาให้นะ
ครับ
ก็เรียกได้ว่าครบแล้วเนาะ
ครบครับ
สำหรับรถ SUV คันหนึ่งที่จะแบบดูแลคุณได้ทั้งครอบครัวนะครับ 3 ล้านกว่าบาทมีอะไรบ้าง ถามเพื่อนๆก่อนอ่ะรถคันนี้ง่ายๆนะฮะ ออกห้างนะวันนั้นเนี่ยประมาณ 8 ล้านใช่ไหม
ใช่ครับ
วันนี้3,390,000 บาทกับรถมือเดียว รถศูนย์ AAS ด้วยนะครับ แล้วก็แน่นอนวิ่งแค่ 50,000 กว่าโลเนาะถือว่าคุ้มค่า
แจ๋ว แจ๋วเลยฮะ
คู่แข่งของคุณคืออะไร คู่แข่งของคุณก็คือ GLC ใช่ไหมคู่แข่งของคุณก็คือ X3 X5 ใช่ไหม
ครับ
ลองเปรียบเทียบราคาดูแล้วก็ลองดู performance นะครับผม ถ้าคุณซื้อรถป้ายแดง หรือคุณอยากจะแบบซื้อรถมือเดียวไม่น้อยๆ แบบนี้นะฮะ ได้เครื่อง V6 ชนเกียร์ 8 สปีด
เอา
เดือดไหม
เดือดจัด
นะครับ 462 แรงม้า ก็คือแรงม้าคุณก็คือในราคา 3 ล้านกว่าบาทคุณก็top charge อะเนาะ
ครับ
รุนแรงมาก จอดรถง่ายด้วยนะ เฮ้ย เป็นไง
จอดที่จอด supercar ได้
จอดตรงไหนก็ได้นะครับผม
อ่า
ก็ตอนนี้ Cayenne เขาจะแยกออกมาเป็นชั้น Cayenne เลยว่าง่ายๆนะครับ
อ๋อ
แต่คือเอาง่ายๆว่าไปอ่ะก็มีที่จอดเลยอ่ะนะครับ
โอเค
ใช่ไหม
ครับ
เนาะต่อให้ขับแบบ โอ้โห ขับตัว X5 หรือว่าตัว GLC ตัวท็อปก็ยังต้องโอ้ต้องจอดที่ธรรมดาอยู่ใช่ไหม
ใช่ต้องหาที่จอดอยู่
เนาะอันนี้ถือเป็นจุดขายจุดหนึ่งนะด้วยความสะดวกสบายสำหรับแบบคุณที่แบบคนที่แบบไปห้างบ่อยๆอ่ะเพื่อนๆที่ไปห้างบ่อยๆ หรือว่าแบบมีแฟนไปห้างบ่อยๆ ใช่ไหม
ครับ
ก็สามารถซื้อให้แฟนขับไปห้างก็คือสบายอ่ะใช่ปะ
ใช่
จอดปุ๊บลงปั๊บไม่ต้องไปเบียดกับใครเลยนะ
ครับปลอดภัยด้วย
โอเค ใช่นะครับ มาดูระบบไฮบริดนะฮะ ระบบไฮบริดตัวนี้ก็สามารถเสียบปลั๊กได้นะครับ เสียบปลั๊กได้แล้วก็ยังไม่พอสามารถกด e-charge ได้ เพราะนั้นเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าขี้เกียจเสียบปลั๊กก็กด e-charge เนี่ยขับชาร์จไปในตัวตัวนี้จะขึ้นมาปกติเลยเนาะก็คือดีเนาะ
ครับ
ใช้งานดีอะนะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็โหมดระบบไฮบริดตัวนี้ก็คือจะเป็นระบบที่เสถียรแล้ว เพราะว่าเป็น gen เขาเรียกว่า generation ที่ 3 แล้วเนาะ
ใช่
สำหรับ body นะ 958 958.2 ใช่ไหมแล้วก็เป็นตัว E3 นะเพราะนั้นแบบระบบนิ่งเสถียรขับดีเวลาเปลี่ยน
ครับ
engine กับไฮบริดคือแบบนิ่งกริบ นิ่งกริบ
ไม่รู้สึกเหมือนแต่ก่อน
ช่วงล่าง Air Sus ด้วยนะฮะเนาะ
ครับ
โอ้โหเนี่ยครับ ปรับเครื่องเสียง Bose อยู่ตรงนี้นะ ครบถ้วนเนาะ เพราะนั้นรถคันนี้ถ้าเพื่อนๆที่กำลังแบบหารถ Family ใช้อยู่นะครับมาดูรถมือเดียวเลยเรามี 2 คันเลยนะครับสำหรับคันแรกนี้จะเป็น Biscay Blue นั่นเองนะฮะ
ครับผม
รถปี 2020 คศ 2018 เนาะ เรียกว่ารถ AS นะครับพร้อมใช้ออปชั่นโอเคสำหรับออปชั่น0นะ เอาไปใช้อะรับรองเท่แน่นอนและคุ้มราคาด้วย เวลาขายนะครับก็ขาดทุนน้อยว่าง่ายๆนะฮะ
ต้อง
รถใช้งานเลยนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ3,390,000 บาท เพื่อนๆมาเอาไปเลย อยากได้ทำไง
ขอบคุณครับ
094 892 8924 หรือว่า 0651697777 KevinBK นะครับ Wonder Motors เลยนะ มาดูได้เลย บรม 77 นะเป็นไง
ครับผม
เนาะและคันต่อไปนะครับผมอยากบอกว่าเดือดไม่แพ้ คันต่อไปนี่ต้องบอกเลยนะครับ เป็นรถ AS เหมือนกันนะฮะมือเดียวเหมือนกันนะฮะสีเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะ
ครับ
พร้อมไหม
พร้อมครับ
Let's go
Looks like you better spend the night. Looks like I'm about to change your life. Wife type, he's staying for a week, so I might just let him pay the lease. If you keep up with me, I'll keep on coming back. If you do it too good, I'm gonna get attached. 'Cause it feels like heaven when it hurts. So
ซ้ายมือไปเลยเป็นไงเขาเรียกว่าหน้าห้างหน้าห้างจอดหน้าห้างปะแล้วสีดุด้วยอ่ะ
สวยเลยอะ
Jet Black อ่ะนะครับ บอกเลยว่าคันนี้รถมือเดียวเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวเรามาไล่ดูออปชั่นกันไหมเนาะ Cayenne เหมือนกันเรียกได้ว่า อันนี้เป็นมุมดำใช่ไหม
ใช่
มุมน้ำเงินเจอมุมดำมุมดำของเราเป็น Jet Black นะครับ Jet Black สวยงาม อันนี้คันนี้มี Paint Protection มารอบคันด้วยนะ นี่ดู Paint Protection ฟิล์มรอบคัน wrap ใส่แล้วรอบคันนะ
ครับ
มีราคาอยู่นะ เป็นแสนเนาะ
โอ้เป็นแสนแน่นอน
wrap มาใหม่ๆ wrap มาใหม่ๆนะครับ
ครับ
พร้อมเลยเนาะ
ครับผม
อ่ะ ก็ต้องบอกว่าคันนี้ออปชั่น AS เหมือนกัน รถปีคศ 2018 จดปี 2020 เหมือนกันนะฮะ คันนี้ต่างกันหน่อย คันนั้นไมล์55,000ใช่ปะคันนี้ไมล์75,000เป็นไง เพิ่มอีก 20,000นะครับ แต่คันนี้พิเศษนะครับ ได้สีเป็น Jet Black ไง metallic นะฮะ สีนี้ก็จะแบบโดดเด่นนะ แล้วก็แน่นอนนะครับ ราคาเราจะถูกกว่า100,000นะ เป็น 3,290,000 บาท เอ้ยเป็นไง ราคาดี เอาอันไหนดี น้ำเงินดำน้ำเงินดำ
เลือกเลย
เอาคู่เลยไหม ได้นะ เอาคู่เลยนะ สมมุติเอาแพ็คคู่จับชนอ่ะ มาเลยจับชนเลยอะ ได้เลยนะ เดี๋ยวเรามาไล่ดูออปชันกันนะครับ PDLS เหมือนกันนะครับ Porsche Dynamic Light System ให้มานะครับ 4 จุดเหมือนกันนะ อ่ะ คันนี้ล้อไม่เหมือนกัน คันนี้จะได้เป็นออปชันล้อ Aero ตัว Turbine Wheels นะครับ เป็นล้อ 21 inch เหมือนกัน ลายจะเป็นแบบออกแนวคลาสสิกหน่อย 5 ก้านใหญ่ๆนะ สวยนะ
สวยครับ
เข้ากับรถสีดำมาก แล้วก็คันนี้อย่างที่บอก ถ้าเป็นรถไฮบริดเนี่ย เดิมๆเนี่ยจะได้เป็น เบรกสีเขียวเลยไฮบริดเห็นไหม เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นเบรกเขียว ตัวโลโก้ก็จะเป็นขอบเขียวหมดใช่ปะก็คือเดิมๆ standard จะได้มาแบบนี้นะฮะสำหรับรถสี Jet Black แล้ว โอ้โห สวยนะครับ มาดูนี้ Keyless Entry มีนะฮะ Lane Change Assist มี ออปชันก็คือใกล้เคียงกันมาก ต้องบอกงี้ ต่างกันแค่ล้อเลย ว่างั้นใช่ไหม ด้านหลังก็สวยงามนะสำหรับรถสี Jet Black แล้วก็ไฟตัว E3 เป็นไง เส้นยาว ไฟเส้นยาวนะครับผม สวยงามมาก เปิดดูไหม นี่เป็นไง รถมือเดียวสะอาดใส ภายนอก Jet Black ภายใน Black Interior เนาะ3,290,000 บาทนี่ไม่ได้แพงนะ เรียกว่าเท่มากอะเนาะเข้าไปดูข้างในกัน Let's go ประตูดูด สวยงามเลยมาก เดี๋ยวลองสตาร์ทดูนะ
ครับ
ปึ๊บ นี่เป็นไง
เหมือนกันเลยออปชั่นคล้ายๆกัน
ออปชั่นดีออปชั่นดีเหมือนกันเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าออปชั่นคันนี้มีอะไรบ้างนะครับผม
ครับ
เครื่องเสียง Bose มีมาให้ด้วยนะฮะ คันนี้ไม่มีปั๊มหัวหมอนนะ ดูดิ
อ๋อ
คันนี้ไม่ได้ใส่ปั๊มหัวหมอนมา ออปชั่นต่างกันนิดๆหน่อยๆนะครับผม
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูคันนี้คือได้สีไงสี Jet Black ฮะ เป็นสีแบบเพิ่มตังค์นะฮะ
ใช่ครับ ตัง
ออปชั่นมันก็เลยจะแบบเฉียดเฉียดใกล้เคียงใกล้เคียงกันแบบนี้แหละนะ
ครับ
แน่นอนคันนี้ครับมีเหมือนกันนะครับ ตัว Air Suspension แบบ Self Leveling นะครับ มีมาให้ด้วยเนาะ ขับนุ่มเลยแหละ พอเป็นออปชันเนี้ยนะ สามารถปรับอ่อนได้ปรับแข็งได้ PASM มีนะครับ Active Suspension Management มีให้มาด้วยนะ ไล่ดูกันนะครับสำหรับออปชันนี้ Two Zone Climate ก็มีมาให้เหมือนกันนะครับผม แล้วก็แน่นอนตัวนี้มาดูปุ่ม Assist Active Safe Lane Change Assist Surrounding Assistant อันนี้มีมาให้หมดเลย แล้วก็เมื่อกี้ลืมบอกไป จานปั้น
ครับ
ความจริง 2 คันนี้จะมี Electric Roll Up Sunblind สำหรับเบาะหลังด้วยนะ
อ๋อก็คือ
เห็นปะดูข้างหลัง ดูข้างหลัง นี่เป็นไง
ก็คือมีม่าน
คันนั้นก็มีนะ คันที่เป็น Biscay ก็มีเหมือนกันเนาะ
อ๋อ ครับ
เพราะฉะนั้น 2 คันนี้ออปชันบอกเลยใกล้เคียงมากสำหรับรถศูนย์แบบนี้นะฮะ
ครับ
เรียกได้ว่าถ้าเกิดไปดูในตลาดอะรถมือเดียวเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับ แต่เราได้มา 2 คันเลยนะ 2 คันมือเดียวเนาะ
ใช่ครับ
เรียกได้ว่า
ประวัติดี
ใครหารถสวยมือเดียวเนี่ยแล้วก็น็อตไม่ขยับเนี่ย ก็ต้องมาที่เราเลยเนาะ
ครับ
ใช่ไหมคันนี้เท่าไหร่
พร้อมเลยอันนี้เท่าไหร่
3,290,000 บาทนะครับเนาะโอเค มาขึ้นรถไหม
ไป
เดี๋ยวขับไปชกกันเลยดีกว่า
ไปเลยฮะ
<laughs> มาขับมาเจอคู่ชกกันหน่อยจานปั้นดูให้มองหน้าหน่อย เอาข้างไหนน้ำเงินดำ
ถ้าผมก็ต้องดำอยู่แล้วเลย
ดำดำเบาะดำใช่ไหม
ดำเบาะดำ
แมนแมนเนาะ
วัยรุ่นวัยรุ่น
คือเอาจริงอ่ะถ้าผู้ชายที่ขับ Cayenne สีดำมันก็ดูแมนนะ
ถูกต้อง
เท่นะ แต่ว่าถึง Biscay Blue มันก็เท่นะเว้ย เนี่ยอ่ะถ่ายไปเลยดูดิ
อันนั้น
กล้องเนี่ยคือบอกเลยว่าสีมันไม่ได้เป็นรถสีน้ำเงินนะ คือไม่ได้ Cayenne สีน้ำเงินนะมันเป็นออกสีแบบเทานะ
มันออกเทาเทาเทา
ใช่ป่ะ สีเหมือน graphite grey อ่ะใช่ป่ะ
ใช่ครับ ใช่
โทนเฉดเดียวกันเลยนะ
ครับ
เอาไงมองหน้ามองหน้า มองหน้าเหรอ
<laughs> คืออย่างนี้คือถ้าขับคันนั้นก็คือแบบใส่สูทผูกไทผูกหูกระต่ายอย่างเงี้ย
ก็เท่อะเออ
ใช่ถ้าอันนี้ก็แบบใส่แบบชุดดำทั้งชุดอะไรอย่างเงี้ย
ชุดดำ street ก็ได้อะไรก็ได้เนาะแต่ความจริงแล้วก็บอกเลยว่า
street ก็ได้ใช่ครับ
ขับไปรับสาวสองคันเนี้ย ขับไปบ้านใครก็พ่อแม่ไม่ว่าหรอก
โอ้
<laughs> ฮะ
มีแต่ทุกคนต้อนรับ
เออ พ่อแม่ใครก็ไม่ว่ากันนะใช่ไหม
ต้องครับ
ขับไปอย่างเงี้ยนะ เท่นะ
ครับ
คันนี้ก็มีนะ ตัว Cruise Control นะ
ครับผม
มีมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็แน่นอนตัวนี้นะครับผม Rear View Camera สามารถถอยแบบปื๊ดป๊าดได้เลย เรียกได้ว่าเท่อะ
คือจะคิดว่ามันใหญ่แต่พอมันมีกล้องมีเซ็นเซอร์รอบคันก็ขับง่ายเนอะ
ขับง่าย ขับง่าย Cayenne อ่ะ
ผู้หญิงขับได้
โอ้ สบายเลย เอาว่าง่ายกว่า Fortuner
<laughs> จริง
เออ เอางี้ดีกว่า ขับคันนี้ ขับดีกว่า G Class ด้วยนะ ต้องบอกงี้เลยนะ
ครับ
ขับดีกว่า G อ่ะ เพราะว่าคันนี้ถ้าทำ High Speed อ่ะ เรารู้เลยว่า G Class มันจะออกโค้งใช่ปะ
ครับอันนี้จะนิ่งกว่า
G Class มันเป็นรถเหลี่ยมแล้วก็เน้นท้องไง คือเอาง่ายๆจานปั้น G Class อ่ะจะเป็นรถที่แบบว่า เน้นรูปลักษณ์ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
iconic แล้วก็เครื่องแบบแรงๆ 63 700 อะไรเงี้ย แต่ว่าเน้นเป็นแบบ
ก็
0 ถึง 100 อ่ะ
ครับ
พอ 120 130 ออกอาการแล้ว ใช่ไหมคือนี้เราพูดถึงธรรมชาติของรถนะ
อ่า
เราไม่ได้โจมตี เพราะ G Class นี่ผมก็ชอบเหมือนกัน
ไม่ได้จำ character คนละอย่างกันบอกงี้
เออคือ character เขาเป็นรถที่แบบเอาไว้ขับถึงประมาณ 120 103 พอ 104 ลมเข้าพอรถมันเหลี่ยมไงพอรถ
เอาไว้คือแบบขับเท่ๆอ่ะ
ใช่
เออ
แต่ถ้า Cayenne นะขับทางไกลไงนุ่มสบายด้วยนะฮะเบาะหลังก็สบายเหมือนกันนะครับ
ใช่ ครับผม
แล้วก็ด้วยราคาด้วยอะไรก็ เอาจริงก็จอดรถง่ายเหมือนกันด้วยนะฮะ
ถูกต้อง
นะก็อยากจะเชียร์สำหรับเพื่อนๆที่หารถอยู่แล้วนะครับ
ครับ
อยากได้รถ ดีๆ สักคันหนึ่งเนี่ย แนะนำเลยรถมือเดียวนะครับผม คันนี้นะครับไม่70,000 กว่านะครับ แต่ว่า service ครบถ้วนหมดเลยนะครับ ล่าสุดก็เข้า AAS มานะครับ เพิ่งทำ Oil Change ไปนะ เข้าอีกทีก็นู่นเลย July 2025 อีก
อ่า
7 เดือนไปเลยนะ
ครับผม
เรียกได้ว่าก็พร้อมใช้อะ
ใช่
รถก็พร้อมใช้อะทุกอย่างก็perfect ระบบไฟฟ้าใช้ได้หมดน็อตไม่ขยับนะสองคันนี้เอาไงน้ำเงินดำเลือกเอา นะครับ
เดิม เดิมมือเดียวทั้งคู่
094 เออ มาเลย 0948928924 หรือว่า 0651697777 ของดีของสวยอยู่ไม่นานนะครับ
ครับผม
บอกได้เลยนะครับ แล้วก็แน่นอนจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะ จะจัดไฟแนนซ์4
ครับ
ปี 5 ปีนะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 2 กว่านั่นเองนะ เออ สวยอะ่ะ นะครับรับรองใครที่กำลังจะซื้อ Benz BM ลองแวะมาดูก่อนนะฮะซื้อไม่ซื้อไม่ว่ากันนะครับผมแต่ว่าก่อนออกจากที่เนี่ยได้ไปจองกลับบ้านไปแน่นอน
แน่นอน
นี่
หนีไม่ออก
ใช่ป่ะ
ใช่ฮะ
รถสวยแน่นอนนะครับผม2คันนี้นะ
ครับ
จันปั้นนั่งดูก็รู้นะครับว่าแบบ
โอ้ชอบมาก
มันโอเค
ชอบอยู่แล้ว
มันโอเคอ่ะผมชอบนะคัน Biscay Blue ภายในสีช็อคมันก็ดูสว่างสว่างหรือว่าจะชอบคันดำนะครับเพื่อนๆชอบคันไหนไหนลองคอมเมนต์มาชอบสีไหนชอบแบบโทน black หรือว่าโทนที่แบบ luxury นะครับเลือกมาเลยเนาะ
ครับผม
เพราะนั้นวันนี้นะครับบอกเลยว่าเปิดคลิปด้วย2คันนี้มือเดียวทั้งคู่สวยแน่นอนนะครับผมปีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามีทำตัวที่เป็นแบรนด์ car wash เพิ่มอีกหนึ่งอันนะ
ครับผม
จะเป็นทำเป็น luxury car wash แบบที่ดูแล ไม่ใช่แค่ล้างดูดฝุ่นดูแลยันภายในดูแลยันซอกขอบล้อขอบโช้คซอกฝุ่นโช้คต่างๆ
เรียกว่าเป็น detailing ดีกว่าไม่ใช่
detailing
ไม่ใช่แบบ car wash ปกติทั่วไป
จัดละเอียดให้จัดละเอียดให้นะครับเพราะว่าอยากจะบอกว่าของเราอ่ะเวลาล้างก็คือใช้อยู่ในห้องแอร์ตลอดนะ
ถูกต้อง
อยู่ในห้องแอร์เลยแหละแล้วอยู่ในห้องแอร์แล้วเราก็แบบโอ้โหให้รถแบบอยู่ในห้องแอร์เย็นๆทำแบบใสๆอ่ะนะ
ครับ
คือออกไปอ่ะจำไม่ได้อ่ะ
คนละคันเลย
ใช่ป่ะ 488ออกมาก็เป็นพิสต้า <laughs> ใช่ป่ะ
ใช่ฮะ
บอกเลยว่าสวยแล้วก็ช่วงนี้นะครับเปิดมาก็20คันแรกราคาพิเศษนะฮะ
อ่า
ใช่ไหมแล้วก็เรียกว่าลดครึ่งหนึ่งอ่ะนะครับลดครึ่งหนึ่งก็เหลือ 4999 ราคาดีเนาะ
อืม โปรโมชั่น
20คันแรกนะครับผมก็ติดต่อเข้ามาเลยนะครับ
ครับผม
0651697777 เบอร์นี้เลยนะครับแน่นอน Assistant Owner ของเราดูแลอยู่เนาะเข้ามาปุ๊บนัดเอารถเข้ามา
ครับผม
Detailing ออกไปจำรถตัวเองไม่ได้
เหมือนออกป้ายแดงมาใหม่เลย
สวยแน่นอนนะครับสวยแน่นอนนะเดี๋ยวเรามีตัวอย่างให้ดู
อย่างนั้นเลยฮะ ครับผม
ทำไปกี่คันละหลายคันอยู่นะ
หลายคันแล้วพี่ใช่ครับ
ใช่ป่ะ พิสต้าเนาะ
GTR
GTR STO
SCO
โหหลายแบบหลายแบบ
ใช่ครับ
เรามีคลิปไหม
รถบ้านเราก็มีครับมีคลิปด้วยรถบ้านเราก็รับ
มีเนาะ ใช่ป่ะ
เราไม่ได้รับแต่ supercar อย่างเดียวนะ
คืออันเนี้ยคือพอดีเป็นแบบรถของกลุ่มเพื่อนเขาเข้ามาพอดีไงแต่ว่าถ้าเป็นรถบ้าน
อ่า
detailing เรารับหมดคือแบบผมเป็นคนรักรถผมไม่ได้แบ่งแยกชนชั้นรถ
ถูกต้องครับถูกต้อง
นะครับ รถคลาสสิกอ้าวอย่างเงี้ยเอาง่ายๆ3ห่วงผมยังขับเลยใช่ป่ะโคโรล่า3ห่วงผมยังขับเลย
<laughs> ให้ดูด้วย นี่
คือผมรักรถผมชอบรถกริปรถเนียนผมไม่ได้แบบโอ้ยรถอย่างนี้ขับไม่ได้
<laughs> ใช่ครับ
คือโคโรล่าเป็นรถที่ดีแล้วถ้าเป็นรถที่ดีแล้วก็ body เนียนผมก็ขับเหมือนกันเห็นป่ะ
อ่าถูกต้อง
คือแบบเราคนรักรถจริงๆอ่ะผมไม่ได้รักรูปลักษณ์ผมรักรถใช่ไหม
ครับผม ใช่ถูกต้องครับ
พวกเราแหละรักรถจัดไปดิ
ขยันขยันทำงานทุกคน
ต้องการขยันทำงานปีนี้นะเฮงๆร่ำรวยทุกคนนะครับผมแล้วก็มาอุดหนุนน้องเยอะๆนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ
ครับผม
Happy New Year See you สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Nasty, I've been a nasty, nasty, nasty. Is somebody gonna match my freak? Is somebody gonna match my freak? Is somebody gonna match my nasty? I got stamina, they say I'm an athlete. Is somebody gonna match my freak? Need somebody with a good technique. Is somebody gonna match my nasty? Pillow talking got my throat raspy. If you keep up with me, I Keep on coming back. If you do it too good, I'm gonna get attached. 'Cause it feels like heaven when it hurts so bad. Baby, put it on me. I like it just like that, just like that. I've been a nasty girl, nasty. I've been a nasty girl. Just like